สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้เมสิพาทุกคนมาทำการห่อฝรั่งกิมจูเนาะค่ะ จะเป็นรุ่นแรกของสวนเนาะค่ะสวนนี้ก็อายุประมาณเก้าเดือนค่ะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวเมจะแพนกล้องให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ แปลงนี้จะเป็นสวนที่สองนะคะ จะเป็นรุ่นแรกที่เขาจะทำการห่อนะคะพี่น้องนี่ โดยถุงห่อเขาจะเป็นถุงกระดาษกัน ยู วี นะคะ ถุงสีขาวทึบกระดาษกัน ยู วี แล้วก็จะมีอ่ารูเขาที่ทำการเจาะรูระบายน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกทุกถุงนะคะ ทั้งสองฝั่งนี่นะคะ เวลาฝนตกมาเขาจะระบายน้ำบ่ให้น้ำขังอยู่ในถุงเนาะค่ะฝรั่งเราจะได้ไม่เน่าเสียเนาะค่ะนี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรุ่นแรกของเขาที่เขาจะมาทำการห่อนะคะ นี่ขนาดที่เหมาะสมกับประมาณนี้แหละค่ะ เท่าเหรียญห้าเหรียญสิบนะคะ วิธีการห่อก็ง่ายๆนะคะ พี่น้องเหมือนห่อปกตินะคะนี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเขาใส่ถุงแบบนี้เขาก็สิสะดวกสบายค่ะบ่ได้ใส่กระดาษห่ออีกนะคะ หรือว่าผู้ใดจะใส่กระดาษห่ออีกก็ได้นะคะ แต่ว่าทางสวนของเขาก็ใส่แบบนี้ก็ผิวสวยค่ะ ผิวขาวสวยแล้วก็ไม่มีเพลี้ยนะคะ เราก็ได้ขายหลายรอบพร้อมนะคะ ส่วนกับถุงก็จะเป็นถุงแพ็คแบบนี้นะคะ ตาอ่า
นั่นเหนียวออกเลย
ตาห้าดาวนะคะ
นั่นเหนียวออก
ส่วนกิ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องนี่ กิ่งที่เป็นแบบนี้เขาจะทำการเด็ดลูกหน่อยมันออกเนาะนี่เอากรรไกรตัดกิ่งเด็ดออกก็ได้นะคะ จะทำการเด็ดออกแบบนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันบ่ได้อยู่อันนั้นเดียวกันเขาก็สามารถเก็บได้เนาะค่ะนี่ อยู่คนละฝั่งนี่ก็เสียไว้นะคะสองหน่วยนี่ เพราะว่าบ่เป็นหยังค่ะเขาสิได้ทำการ
เฮ็ดข้างอยู่
อ่าเฮ็ดไม้ค้ำอยู่ค่ะพี่น้อง
ข้าง
เฮ็ดข้างเฮ็ดไม้ค้ำไม้ก็เตรียมมาแล้วล่ะค่ะ
รับ น้ำหนัก เขา
ไม้ก็เตรียมมาแล้วค่ะเขาจะเอาไม้มาค้ำแล้วก็จะทำการเอาฟางยึดเนาะค่ะ แล้วก็จะซอยพยุงอ่ารับน้ำหนักอ่าลูกฝรั่งที่เขาเพิ่งจะห่อไปเนาะค่ะ รุ่นแรกก็อาจจะห่อได้บ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง รุ่นแรกก็อาจจะประมาณต้นละหน่วยหนึ่งสองหน่วยสามหน่วยประมาณนี้เนาะค่ะ เรื่อยๆเขาก็จะคอยทยอยเป็นรุ่นๆไปเนาะค่ะนี่ ถ้าสมมติว่ามีเฮาเฮามีไม้ค้ำไม้อะพยุงเราเฮาก็สามารถที่จะห่อได้หลายได้ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือมีแต่กิ่งฝรั่งโดๆแบบนี้เฮาก็ก็อยากที่จะ
ใช่ กินคือ
เฮ็ดไม้ค้ำเนาะค่ะพี่น้อง
ไม่ก็ตัดไว้แล้ว
ที่จะซอยพยุงให้เขารับน้ำหนักซอยเขาบ่ให้อ่ากิ่งเขาสีกหักนะคะก็จะเป็นบรรยากาศประมาณตอนแลงๆค่ะพี่น้อง นี่ตอนเย็นๆนะคะ ก็จะได้ต้นละสองหน่วยสามหน่วย หลังจากที่ห่อไปแล้วก็ประมาณ สี่สิบห้า วันถึง สอง เดือนนะคะ ถึงจะได้เก็บผลผลิต นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สำหรับฝรั่งรุ่นแรกของเรานะคะ
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจูสวนของใครคะ
Angpao
สวนน้องของเปาค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ พี่น้องก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ หลังจากที่เฮาบ่ได้อัปเดตหรือว่าบ่ได้อัปคลิปทางสวนมานานนะคะ มื้อนี้ก็จะเป็นคลิปที่ เฮามาทำการห่อฝรั่งให้เบิ่งเนาะคะพี่น้องก็จะเป็นรุ่นแรกเลยของทางสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ